ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับ อยู่กับผมเองนะครับแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ได้เล่นเกมชื่อว่า Grow of the Garden นะผู้ชมมันเป็นเกม Roblox นะนี่ผมก็จะมาเล่นมาผมเคยเล่นเกมแบบนี้ไปแล้วนะครับ คือก็เล่นมารอบนึงแล้วอันนี้ ก็มาลองเล่นรอบนึงผู้ชม ผมเคยเล่นอยู่นี่คือส่วนผมนะครับ คือผมไม่ได้เล่นให้ท่านผู้ชมดูครับ ตอนนั้นผมว่างก็เลยมาเล่น ปรับเสียงก่อนนะครับ อ่า เอาอะไรเนี่ย อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เสียงปรับยังไงเนี่ย อืม ปรับไม่ได้หรองั้นผมปรับเสียงนี้ก็ได้ครับ โอเคมาคือผมปรับแล้ว <laughs> เสียงในเกมเลย อันนี้อันนี้อ่าผมซื้ออะไรดีผมซื้อนี่ว่ะ อันนี้จะดี ก็อันไหนดีไหมผมซื้อนี่ อ้าว ผมซื้ออันนี้มา นี่เราต้องมีการลงทุนนะผู้ชมลงทุน ลงทุนระยะยาว อันนี้เป็นมะเขือเทศ โอเคผมก็ นี่คือผมได้เล่นมารอบหนึ่งผู้ชมคือก็นั้นเล่นขำๆแล้วก็คราวนี้ผมก็ไม่มีคอนเทนต์ทำก็เลยมาลองทำคลิปนี้ดู อะไรจะชิงขนมจะชิงผลไม้เหรอ ไปเอา เมื่อกี้เขาทำอะไร โอเคขายได้เยอะอยู่กำไรกำไร กำไร นี่คือผมก็ปลูกไว้นี่เยอะมากผม ปลูกไว้แต่ผมปลูกมั่วๆนะนี่ผมไม่ได้ แต่งอะไรมาเลย มั่วไปหมด โอเคมาก็นี่ต่อ ปึ้งขายได้เท่าไหร่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบผู้ชม อันนี้คืออะไรอันนี้คือสตรอเบอรี่เนาะ อืมมะเขือเทศผมหายไปไหน เออหรือมะเขือเทศผมหายไปไหน นี่ไงสตรอเบอรี่ยักษ์ มะเขือเทศผมยังไม่โตก็ได้ผู้ชม หายไปไหน จริงควรจะเห็นมะเขือเทศสิ นี่ไงมะเขือเทศผู้ชมมะเขือเทศ นี่มะเขือเทศลูกใหญ่มาก เห็นไหมผู้ชมมะเขือเทศ อันใหญ่เท่าเท่าหน้าหน้าผมเลยผู้ชม หน้าจอคอมผม ผมอาจจะจัดมั่วๆนะผู้ชมอุ้ยนี่ทองด้วยโอเคจัดขายเลย อาจจะจัดมั่วๆขอโทษผู้ชมคือผมเล่นมั่วๆจริงๆตรงนี้ อุ้ยสี่สองพันเลยอ๋อมันจะมีทองนะผู้ชมผมเลยขายได้ นี่ผมเอา tomato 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 ผมรีบรีบเลย หมดแล้ว ยังไง tomato อ่า หนึ่งสอง จะจัดประมาณนะผู้ชมนี่นี่แล้วก็นี้ โอเค เค เอ๊ะทำไมสตรอเบอรี่นี้มันใหญ่จังเลย โอ้ทำหนึ่งอันแล้วก็สามารถทำกำไรได้เยอะเลย เฮ้ยนี่ลูกใหญ่ลูกใหญ่ลูกใหญ่นี่ขายแพงผู้ชม นี่ขายแพงมาก เฮ้ยอันนี้มีอะไรให้ผมรับฟรีไหมอ่ารับฟรี มันคืออะไร มันคืออะไรใครรู้ไหมผู้ชมคืออะไรครับใครรู้ครับบอกผมได้นะครับอ่านี่คือไม่รู้เหมือนกัน เมื่อกี้ผมได้อะไรมา มาเป็นที่ กระเป๋าเหรอ เป็นที่มาเสริม มันคืออะไรอ๋อเป็นน้ำผมใช้ไปแล้วไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ไม่เป็นไรผู้ชมก็ถือว่าอาจจะโดนอยู่ ขายถึงพันไหมเจ็ดร้อยโอเคได้อยู่เจ็ดร้อยถือว่าเยอะนะผู้ชม นะผมขอ นี่คือเอ้ยนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อแตงโมโอเคโอเคผมซื้อแตงโมดีกว่า ผมยังไม่เคยมีแตงโมเลย ผมมีสตรอเบอรี่แล้วก็บลูเบอรี่แล้วก็ tomato แตงโมยังไม่มีเลยเก็บเก็บ ไอ้ลูกใหญ่ลูกใหญ่ลูกใหญ่ ไหนไหนลูกใหญ่ขายได้ดีผู้ชม อันนี้นี่ไง tomato นี่ขายได้ดีผู้ชม tomato จับมะม่วงก็เก็บยากผู้ชม ผึ้งเหรอมันตัวอะไรผึ้ง ผึ้งยักษ์ทำไมผึ้งมันตัวใหญ่จัง เก็บไปเก็บไปเก็บไป ขายไปให้หมดเลย สักร้อยหนึ่ง โอเคพันหนึ่งผมจะซื้อ แตงโมมาเพราะแตงโมน่าจะขายดี เฮ้ยเหมือนเหมือนผมจะเคยปลูกมะเขือเทศด้วยนะ ไอ้ลูกใหญ่ๆผมไม่รู้ผมได้มะเขือเทศจากไหนมา ขายต่อผมจะซื้อแตงโมเอ้ยผมขายผิด ผมจะซื้อแตงโมเราซื้อแตงโมให้ได้ แตงโมเออผมขอแตงโมได้ละ ได้สักหนึ่งก็ยังดี นี่อ๋อมันเป็นรับดีเจนโอเค คุ้มคุ้มเอาแตงโมผมปลูกไว้ตรงไหนดีตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้อ่าร้อย นี่ก็เลยกลายเป็นเศรษฐีนะผู้ชมกลายเป็นเศรษฐี เศรษฐีพันล้าน เรียบร้อยส่วนผลไม้ผม รุ่งเรืองแน่ เบื่อแล้วเฮดีมามาเล่นเกม grow a garden ดีกว่า อุ้ยฝนตกผู้ชมฝนตก ฝนตกฝนตกไหมครับไหมครับ อ๋อไม่จะเกิดแล้ว เรื่องเลยผู้ชมเรื่องแต่มันผมปลูกไว้ตรงนี้มันดูไอ้นี่มากเลยนะ รู้สึกมันดูรกรุงรังมาก แล้วดูของแล้วดูฟาร์มคนเขา แล้วดูฟาร์มผมสิเอาคนอันอยู่นู่นอยู่นู่น นี่ฟาร์มผม เล็กตะมุตะมิเลย ผมไม่ค่อยได้เล่นท่านผู้ชมก็มา มาเล่นของเขาด้วยแหละอะไรมีมาเล่นมั่ง แล้วก็ คือแค่ว่ายังไม่ทำคลิปก็เลยมาทำคลิปเกมนี้ดีกว่า คิดว่าจะทำคลิปอะไรดีอาจจะมีอาจจะหาคอนเทนต์ทำอยู่ท่านผู้ชม คลิปนี้จะลงเย็นๆบ่ายๆนะครับ แต่ทองถูกกว่านี้มากนะเฮ้ยนี่คืออะไร เฮ้ยมันคือสตรอเบอรี่ทอง อันนี้ของผมมาขายเท่าไหร่ อันนี้ใช่ไหมครับ สามร้อยบาทโอเค สองร้อย ผมจะลองดูนะผู้ชมว่าโอ๊ยแตงโมหมดแล้วอันนี้มิระดับมิติกแล้วก็ อันนี้คือซื้อไม่ได้แล้ว เอ้ยโอ้ยอันนี้ผมยังไม่มี ดูนะครับอันนี้ไม่เคยซื้อ โทเมโต้เคยมีแล้วโอเคผมได้ส้มมาผู้ชม ส้มผมไม่เคยมีเลยนะ งั้นเดี๋ยวทำแปลงอันนี้อันนี้เป็นของส้มดีกว่า โอเคเฮ้ยแต่อันนี้มันไอ้ทอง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  เฮ้ยนี่ไงมะเขือเทศโตแล้ว ส้มน่าจะขายไอ้มะเขือเทศน่าจะขายดีกว่าส้มเนาะ เพราะผมซื้อส้มประมาณหกร้อยบาท ใช่ผมซื้อมาหกร้อย มันฝึกยากฝึกยากฝึกยาก โอ้โห เนี่ยเรียบร้อย มันตัวแล้วตัวแล้วมันจะตัวแล้ว เดี๋ยวตัวแล้วจะตัวแล้ว ผมจะลองขาย ของตัวของโทเมโต้ดูชมว่ามันจะ อุ้ย พันสามเลยเหรอ นี่ผมรวยแล้วเนี่ย ผมว่าผมซื้อแค่นี้แหละ เป็นเงินที่ถือว่าพอสมควรอยู่ เยอะอยู่เยอะอยู่ ผมไม่ได้โอเคไม่รู้ อะไรไม่รู้ ผมอยากรู้มากเลยว่า อุ้ยตรงนี้คือ ขายก่อนขายก่อนเล่นอะไรขายก่อนขายหมดเลย ผมจะไปฝั่งนี้ว่ามันคือ จะลองไปดูนะ มันคือผึ้งราชินีผึ้งมันคือสปาวอีเวนต์สิบแปดนาที อันนี้ อืม อันนี้ไอเทม เหมือนจะเป็นการเทของ ไม่เข้าใจแฮะ นี่ผู้ชมก็ มันใกล้ตัวละ เฮ้ยมันมีหยดน้ำค้างด้วยเฮ้ยผู้ชมดู มีหยดน้ำค้างด้วยโหสมจริงสมจริง โอเคเกมนี้ก็มีแค่นี้นะผู้ชมคือแค่เราปลูกผักไปเรื่อยนะผู้ชม แบบนี้คนเล่นต้องสองล้านเลยเนี่ย ขโมยของเอ่อขโมยของเขาไม่ได้เลยเขาไปหมดแล้ว ก็ส่วนผมก็เล่นเล่นเดียวผู้ชมดูสิเด็กน่ารักมาก โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ขอจบเพียงเท่านี้กันครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับใช่ไหมครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากผู้ชมคือแค่ มาปลูกผักเล่นๆนะผู้ชม คือเล่นปลูกผักขำๆนะครับก็ไม่มีรู้จะทำอะไรคอนเทนต์อะไรก็เลยมาหาแบบนี้ทำด้วยคือก็ มาเล่นแบบอยากมาเล่นด้วยผู้ชม ก็เลยกลับมาทำกัน ขอจบเพียงเท่านี้กันครับถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับใช่ไหมครับ